สติกเกอร์ไลน์มังกรแคสเตอร์ปวดทะลุมิติวางขายใน LINE Store แล้วนะครับ ซื้อผมจี้ แล้วมาทำให้โลกนี้กาวไปด้วยกัน อ่าฮะ โอเค ผมเป็นนักศึกษาต้องการเกรดจากมังกร <laughs> อันอันนี้ผมไม่ได้ทำนะ โอเว่นเป็นคนทำ quiz โอเค เราเริ่มเลยนะเริ่มเลยไหมหรือว่ารอก่อน สาม สอง หนึ่ง ออกไปเขา <laughs> ไม่ทันแล้วสตาร์ทแล้ว <laughs> test ไลฟ์มันไม่ delay ใช่เปล่า ไม่รู้ดิ VTube คนนี้ชื่ออะไร เอ่อ เอ่อ <laughs> มังกรหรือมังกรนะ มังกร ผมผม หรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยว คือผมผมควรตอบเป็นคนสุดท้ายเปล่าวะ ใช่ไหม อ่า เย่แหละ ดีเลย <laughs> ดีเลย เดี๋ยว เย่แล้ว มันหมดเวลาก่อน ไอ้ ดีเลยเลย <laughs> เดี๋ยวต้องต้องปรับ โอ บี เอส ยังไงอะ ไม่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ โอเค next อ่าฮะ กัสนี่น่าจะผมหรือเปล่า มังกรมาจากมิติไหน มังกรมาจากที่มิติไหนกันนะ มิติที่ สี่สิบแปด มิติที่ หกสิบเก้า สี่ร้อยยี่สิบ มอนกันโนมิยะ เดี๋ยวนะ มอนกันโนมิยะ นี่มัน โอเค อ่ะเฉลยนะฮะ แย่แล้วมีคนตอบไม่ทันแน่เลย โอเค โจจี้นี่ใครอ่ะ อ่า โจโจ้หรือเปล่า เน้นเข้าร่วม <laughs> เน้นเข้าร่วม อ่าโอเค เน็ก มังกรอายุเท่าไหร่ ทำไมทำไมต้องเป็นคนแก่มันเนี่ย แล้วมากกว่าเก้าพันนี่คืออะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มังกรอายุเท่าไหร่ เวลาไม่เพิ่มแต่ดีเลย์เลยน้อยลง โอ้ มีคนตอบถูกสองคนก็คือผมแล้วก็ อ่าฮะ อ่า next โอเค ต่อเลยนะ ข้อใดไม่ใช่เกมที่มังกรทำ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ข้อนี้มันอะไร เดินไปทิศทางไม่ได้แง่ เราแค่ test delay เฉยๆนะ อ่าฮะ เอ้ย ไอ้กดกดผิดกดผิด เมื่อกี้มัวแต่อ่านตอบไม่ทัน Escape please stop ที ดี อ่าฮะ เมื่อกี้ผมตอบถูกหรือผิดนะ ทำเดินยินแบบแปดทิศทางไม่ได้อ่าฮะ โอเค รอสักพัก อ่ะต่อเลยนะ โอ้ โจ๊กเกอร์ขึ้นไปอันดับหนึ่งนะฮะ มังกรเป็น มังกรเป็นเพศอะไร แล้วภาพข้างหลังนี่มันคืออะไร อะไรเนี่ยมีชายหญิงเพศทางเลือก แล้ววชิราวิท อะไรคือวชิราวิทอ่ะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะใจเย็นห้ามตอบผิดอันนี้ห้ามตอบผิดเด็ดขาดเด็ดขาดเลย บอกเลยว่าห้ามตอบผิดโอเคใครตอบวชิราวิท โอ้ยแน่เลย อันนี้กวนแล้ว วชิราวิทก็มา โอเค อืม next อ๋อถ้างั้นก็ ต่อเลยนะต่อเลย next ใครไม่ใช่แอดมินของช่องมังกรนะฮะ อืมใครว่า ข้อแรกคือมาสเตอร์จินนะฮะ ข้อที่สองโจ๊กเกอร์ข้อสาม เจลาโต้ ข้อสี่วชิราวิท วชิราวิทหมายถึงโอเว่นหรือเปล่า ใครไม่ใช่แอดมินของผม ใครไม่ใช่ชื่อน้ำเงินอ่ะ อันนี้กวนละ คือทั้งสองข้อเลยฮะเกลาโต้กับวชิราวิท อะไรวะเนี่ย เอาจริงนะถ้าใครไปดู ช้อยในโจทย์ก่อนมันจะตอบได้เลย โอ้ แต่ดูในไลน์โคตรกวน โอเคต่อเลยนะ next คือ โอ้ ตอนนี้คือ <laughs> ถ้านินจาบิกินเนอร์ขึ้นเป็นที่สามนะโจ๊กเกอร์เป็นที่หนึ่ง next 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 มังกรมีอีกชื่อว่าอะไร อ่า ภาพนี้มัน มอนกูดิอานัสโอซิสนิเลฟิเนซิส มอนกูดิอานัสเอซิสนิเลฟิเนซิสมีด้วยเหรอวะเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราไม่อีกแล้วเหรอ เนี่ยเราไม่ถูกทำไมมันถูกสามข้อเนี่ย ทำไมมัน ทำไมมันถูกสามข้อ เดี๋ยวนะ ทำไมกัน มีด้วยเหรอวะนี่คืออะไร กวนละอันนี้กวนละ โอเคเน็ก โอ้ อะต่อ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 หนุกดีว่ะ ลิงก์เข้า Discord ของมังกร เอ็งจะบ้าเหรอ อ่า อันอันนี้คือกดกดไปดูใต้ description จะรู้เลยนะ เพราะฉะนั้น ลิงก์ Discord ผมอะ จำได้ว่ามี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นำหน้า ใน ยู อาร์ แอล อะ อ่าตอบถูกสองคนคือผมกับอีกคนนึง โอเค ดูดูซิว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้มันกัน โอ้โหโจ๊กเกอร์ <laughs> ไฟ โจ๊กเกอร์สุดยอดอะ โคตรเลว <laughs> เอาลิงก์ Discord มาด้วยอะ โอเค วันที่สิบมิถุนายน ใครจะไปรู้อะ อ่าแลกเสร็จมันคืออะไรอะสิบมิถุนายนสองพันยี่สิบสอง มังกรเดบิวต์มังกร cast เกมใส่ข้อความที่ถูกลดเลยนะรัฐบาลข้อความที่ถูกลดเลยรัฐบาลจีน นั่นมันวันนี้เปล่าวะ นั่นหมดนั่นมันวันนี้นี่หว่า นั่นวันนี้นี่ <laughs> ก็คือทั้งทั้ง cast เกมทั้งโอเคตอบถูกถูกทั้งสองข้อนะตอบอันไหนก็ได้ cast เกมกับเดบิวต์เหมือนกัน ทั้ง cast เกมทั้งเดบิวต์นะฮะ วันนี้ไง <laughs> กวนละโอเว่น กวนละกวนละ โจ๊กเกอร์โอ้โห โจโจจี้นี่ท่านโจโจ้ใช่ไหมท่านโจใช่ไหม โอเคต่อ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  มังกรสร้างช่อง YouTube วันไหน เอ๊ะ ข้อนี้ผมยัง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมผมยังจำไม่ได้เลย อ่าเดาเดาเดา อืม ใช่กันยาปะ ทำไมผมต้องมาตอบ คำถามตัวเองด้วยวะเนี่ยยอมแพ้ แต่ละข้อ โอเคโจ๊กเกอร์ยังของของแชมป์นะฮะ ถึงแม้เขาจะตอบผิดไปข้อหนึ่ง เกมไหนไม่ได้สร้างใน อาร์ พี จี Maker โอ้ ข้อหนึ่งนีฟอน เดอะเกต หนีปลา Undertale อันนี้ไม่ยาก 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 สี่สามสอง หนึ่ง โอเค คำตอบคือ Undertale นะ <laughs> มีคนตอบนีฟอนว่าโอเว่น แบบแบบว่าโอเว่นกำหมัดแล้วนะ โอเว่นกำหมัดแล้วนะ <laughs> บันเทิงจัดเลย เอาจริงๆนะ โอเว่นคำถามบางอันมันกู อ่าฮะ แบบจะต้องจะต้องมีแบบว่า ตัดต่อแบบทำคลิปแยกแล้วล่ะ อะไรอย่างงี้ แต่ขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจมาก โอเคต่อ คลิปแรกในช่องของ Mongon เป็นคลิปของเกมอะไร Minecraft Hungry Shark Evolution City U แล้วก็ Mario Neko นี่มัน อ่า รอวินาทีสุดท้ายนะฮะคำตอบคือ City U อ่าฮะมีคนตอบ Minecraft ด้วยว่ะ โอเค ฉันไม่เคยย้อนไป โอ้โห โจจี้อันดับหนึ่งนะฮะ โจจี้ แล้วโจจี้ไม่ใช่ท่านโจเหรอ ท่านโจคือเจ็ดสี่หนึ่งเก้าหกสามใคร และใครคือโจจี้อ่ะ ใคร ใครคือโจจี้แสดงตัวด้วยนะฮะ บางทีชื่อท่านก็ <laughs> นึกออกไหมแบบว่าบางบางทีชื่อ ชื่อก็แบบไม่ได้ คือก็ไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนใน ใน channel YouTube ป่ะ โอเค เน็กเน็กเน็ก เกมแรกที่มาก่อนเลย โอ้โห นีฟอน เดอะเกต วอล์ก แล้วก็หนีปลาทีดี แต่ว่า เราจะให้รางวัลกับ เราจะให้รางวัลอะไรกับคนที่ตอบถูกทุกข้อดี นี่ต้องมาคิดแล้ว <laughs> ผมตอบถูกคนเดียวเฉยเลย ทำไมทุกคนบอกวอล์ก เอ๊ะหรือวอล์กอะ เออรู้สึกจะนีฟอนใช่ไหม อ่าฮะ น่าจะนะ โอเค โจท่านโจจี้ยัง อ่า ท่านโจจี้แสดงตัวในคอมเมนต์ด้วยนะฮะ <laughs> ทุกครับ มันไม่ได้เกี่ยว <laughs> อ่า แย่แล้วอ่ะ นี่มันอะไรวะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะ อ่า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  ตอบมั่วไปแล้วกัน ตอบมั่ว โอเว่น คงต้องไปคุยกันหน่อยแล้วนะ คงต้องไปคุยกันหน่อยแล้วนะ เมื่อกี้คืออะไร คณิตอัจฉริยะมาแล้วอีเวอีเว อันอันนี้เกินไปนะ เนี่ย คือ คือแบบว่า แม้แต่ผมยังตอบผิดอ่ะ ใครจะไปรู้วะ ใครจะไปรู้ถามจริง ไม่เกี่ยว เกี่ยวอะไรกับ เกี่ยวอะไรกับช่องผม มันไม่เกี่ยวเลยอ่ะไม่เกี่ยวเลย จริงนะไม่เกี่ยวเลย เมื่อกี้คืออะไร โอเคอันดับไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ ข้อใด เออ ทำไมทำไมเป็นภาพนี้ ส่งกะปิพาสต้ามีหมอนข้างมังกรขายเปล่าไอ้เต้าน้อง อันนี้ใครจะไปรู้เนี่ย อ่า ขอไปคอมเมนต์นะกันนะ มาดูอันอันดับกันนะฮะ อันดับที่สามก็คือท่านนินจาบิกินเนอร์นั่นเองแล้วก็อันดับที่สองคือโจ๊กเกอร์อันดับหนึ่งใครวะ ใครวะใครอะ อันดับหนึ่งคือท่านโจจี้นะฮะแสดงตัวด้วยใครไม่รู้ อ่า โอเค เหมือนเหมือนว่าผมจะมีแบบว่า เอฟ ซี แบบว่าแฟนตัวยงนะ ท่านท่านโจจี้แสดงตัวด้วยดูว่าผมจะให้รางวัลอะไรได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ เกจำนวนเชิงซ้อนมันเกี่ยวกับสมการวงกลมต้องมีค่าสี่ข้อ เออว่าแต่ใครคือโจจี้อ่ะ ใครคือโจจี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้หลายข้อ หลายข้อมันก็ อ่ะนะ เอ๊ะว่าแต่ใครคือโจจี้